ถ้าพูดถึงกฎของนิวตัน เพื่อนๆก็คงนึกถึงเซอร์ไอแซคนิวตันกันใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับเขาคนนี้แหละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมรศักดิ์ Overzee วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ โดยในคลิปวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงประวัติของนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคนที่ดังมากๆนะครับ ซึ่งเขาคนนั้นชื่อว่าไอแซค นิวตันนะครับ หรือถ้าใครที่ยังไม่รู้จักนิวตันนะครับ หรือเคยได้ยินชื่อมาบ้างแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาคือใครกันแน่นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ถึงประวัติของเขาคนนี้นะครับ เพราะถ้าเล่าหมดเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่านิวตันนี่นะครับคือนักวิทยาศาสตร์ที่ดังมากคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โดยนิวตันนี่นะครับเกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง นะครับในประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งเกิดในครอบครัวที่พ่อของเขาเป็นชาวนานะครับ แต่ก็ได้เสียไปก่อนเขาเกิดประมาณ สาม เดือนนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป สาม ปีนับจากนิวตันเกิดนะครับ แม่ของเขาก็ได้แต่งงานใหม่ และทิ้งนิวตันไว้ให้อยู่กับยายนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ นิวตันอายุได้ สิบสอง ปีนะครับ ก็เป็นช่วงที่นิวตันเข้ารับการศึกษานะครับ แต่ก็ต้องทำฟาร์มไปด้วยนะครับ ตามคำสั่งของแม่ของเขาที่หลังจากเป็นม่ายอีกครั้งนะครับ และต่อมาเมื่อเหตุการณ์ตอนนิวตันอายุได้ สิบเก้า ปีนะครับ เขาก็ได้รับการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะครับ และหลังจากเรียนจบปริญญาตรีได้ไม่นานนะครับ ก็ได้มีโรคระบาดนะครับ มหาลัยของเขาจึงได้ปิดชั่วคราวนะครับ จึงทำให้นิวตันต้องกลับไปอยู่บ้านนะครับ เป็นระยะเวลา สอง ปีนะครับ ซึ่งในเวลา สอง ปีนี้เองนะครับ ก็เป็นช่วงสำคัญของนิวตันเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเป็นช่วงเวลาที่นิวตันได้พัฒนาทฤษฎีอะไรต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลคูลัส ธรรมชาติของแสง และทฤษฎีเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงก็เป็นช่วงเวลานี้เองนะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าช่วงเวลาหนึ่งปีก่อนเกิดโรคระบาดเนี่ยนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาที่นิวตันเริ่มลงลึกเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับ และช่วงที่เกิดโรคระบาดจึงทำให้นิวตันนำองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในหลายๆด้านนะครับ ซึ่งความเข้าใจใหม่เหล่านี้นะครับ ก็กำเนิดให้กลายมาเป็นแคลคูลัสที่พวกเรารู้จักในปัจจุบันนั่นเองนะครับ แต่ก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ว่าระหว่างนิวตันกับไลบ์นิซเนี่ยนะครับ ใครเป็นคนคิดค้นแคลคูลัสก่อนกันนะครับ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆเคยได้ยินเหตุการณ์แอปเปิลตกใส่หัวของนิวตันกันบ้างไหมล่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็เป็นตำนานแล้วล่ะครับ ซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของนิวตันนะครับ ในการคิดค้นทฤษฎีเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงขึ้นมานะครับ และเหตุการณ์กฎของนิวตันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวต่อเนื่องมาจากเมื่อกี้เลยนะครับ ซึ่งนิวตันก็เกิดข้อสงสัยมาอีกแหละครับว่าแรงอะไรที่มากระทำต่อวัตถุให้แอปเปิลตกใส่พื้นนะครับ และดวงจันทร์ถูกตรึงไว้กับโลกนะครับ โดยกฎของนิวตันเองนะครับก็นำเขาไปพบกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ โดยกฎก็จะมีอยู่ด้วยกันสามข้อนะครับ โดยในกฎข้อแรกนะครับก็คือกฎความเฉื่อยนะครับ ถ้าให้สรุปคร่าวๆเอาง่ายๆเลยนะครับ วัตถุที่ตอนแรกอยู่ยังไง เมื่อไม่มีแรงมากระทำก็อย่าอยู่อย่างนั้นแหละครับ เช่น วัตถุที่หยุดนิ่งในตอนแรกใช่ไหมล่ะครับ เมื่อไม่มีแรงมากระทำก็จะหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับ กฎของนิวตันข้อที่สองนะครับก็คือกฎของแรงนะครับ ส่วนข้อที่สามก็คือกฎของแรงปฏิกิริยานะครับ ตรงนี้ผมจะขอไม่พูดอะไรมากนะครับ เพราะผมยังศึกษาไม่ได้มากพอนะครับ ก็เลยขอไม่พูดก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ เออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ โดยในแคลคูลัสในปัจจุบันนะครับ ก็จะเป็นระบบแคลคูลัสของไลบ์นิซนะครับ และถ้าหากมีประเด็นอะไรที่ผมลืมเล่าไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมหยิบยกเฉพาะประเด็นที่สำคัญมาเล่านะครับ หรือมีประเด็นสำคัญอื่นนะครับ แต่ผมลืมเล่าก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากหาอ่านเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ผมเล่านะครับ หรือหาอ่านเพื่อการศึกษานะครับ ก็สามารถไปอ่านที่ลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละครับ ขอบคุณครับ